โอ้ เรามาต่อที่โคกระบือซิ่งครับ โคกระบือซิ่งครับ โอ้ น่าจะหนึ่งมาเลยครับน้อง เสียงนี่ลั่นมาเลยครับ FC ครับ เมกาเนาะ โคกระบือซิ่งครับ โคกระบือซิ่ง โอ้ ตัวนี้นี่เป็น 500 เลยครับ FC 8J ครับ โอ้ เต็มคันรถครับ FC 9J ครับ เต็มคันรถเลยครับ กระบือซิ่งครับ โอ้ ขี้นี่ไหลเป็นทางเลยครับ <laughs> โอ้ แน่นครับ โอ้ ยัดเกินครับ ดูครับ แน่นท้ายไปเลยครับ หกล้อนี่ดีอย่างหนึ่งครับ มันเป็นเพลาเดียวเนาะ มันไม่มีล้อหามอีก น้ำหนักมันจะกดลงเต็มๆ ครับ ก็ขึ้นง่ายหน่อยครับ โคกระบือซิ่งครับ <laughs> วัยรุ่นข้ามแดนหรือเปล่า เอ้า